สัปดาห์นี้ถือเป็นความเศร้าสะเทือนใจของสังคมไทยครั้งใหญ่ค่ะ เหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่จังหวัดหนองบัวลำพู อดีตข้าราชการตำรวจก่อเหตุกราดยิงภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ซึ่งทำให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก โดยเหตุการณ์นะคะคืออดีตตำรวจยศสิบตำรวจเอกปัญญาคำราบ คลั่งพกอาวุธปืนเข้าไปภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของอบต.อุทัยสวรรค์ จังหวัดหนองบัวลำพู และยิงเด็กเล็กในขณะที่เด็กๆนอนหลับกลางวันค่ะ มีครูมีเด็กที่เสียชีวิตรวมกันหลายสิบราย พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พร้อมด้วยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจโทสำราญนวลมา ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ลงพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำพูทันที เผย นายกรัฐมนตรีรับทราบ และแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของผู้สูญเสีย พร้อมสั่งเร่งเยียวยาโดยเร็ว ส่วนผู้ก่อเหตุทราบว่าเป็นตำรวจและถูกให้ออกจากราชการ เพราะมีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติด โดยก่อนเดินทางไปขึ้นศาลหนึ่งวัน คือวันเกิดเหตุ ได้พกอาวุธปืน เดินทางไปยังศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก อบต.อุทัยสวรรค์ เพื่อรับลูกกลับบ้าน แต่เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น โดยอดีตตำรวจเกิดอาการคลั่ง ใช้ปืนยิงเด็กเล็ก ที่เพิ่งกินนมแล้วก็นอนกลางวัน เสียชีวิต ยี่สิบสี่ คน ผู้ใหญ่อีก สิบสาม คน มีผู้บาดเจ็บ สิบ คน บาดเจ็บสาหัส หก คน ก่อนที่ผู้ก่อเหตุจะพาลูกของตนเองเดินทางกลับบ้าน ด้วยรถยนต์กระบะสีขาว ระหว่างทางที่กลับบ้านนะคะ ยังได้ขับรถไปชนกับชาวบ้านอีกหนึ่งราย ก่อนที่จะลงมือใช้มีดทำร้ายและขับรถต่อ จนเมื่อไปถึงบ้านพัก ผู้ก่อเหตุใช้อาวุธปืนกระบอกเดียวกัน ยิงภรรยาและลูกจนเสียชีวิต ก่อนปลิดชีพตนเองเพื่อหนีความผิด ถือเป็นโศกนาฏกรรมที่สื่อต่างประเทศเสนอเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วโลกค่ะ ล่าสุดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้เดินทางไปที่จังหวัดหนองบัวลำพูเพื่อรับทราบสถานการณ์และพบปะให้กำลังใจกับญาติของผู้สูญเสีย เผยเป็นเรื่องที่น่าเสียใจที่สุดและเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น ขอให้ทุกฝ่ายร่วมกันให้กำลังใจ พร้อมทั้งสั่งหน่วยงานราชการลดธงลงครึ่งเสา ไว้อาลัยต่อเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นเวลาหนึ่งวัน